สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับคลิปวิดีโอนี้เรามาดูสูตรครบ 3 ตัวบนระยะยาวเก่านะอันนี้เป็นของเก่านะงวดนี้เข้าหลายสูตรอยู่เหมือนเดิมสูตรรองเท้ายังคงเดินต่อวันนี้เราจะมาที่ครบ 3 ตัวบนเก่าระยะยาวก่อนนะคะซึ่งออก 990 และ 14 เนาะอันนี้จะเป็นสูตรระยะยาวทั้งหมดรวมทั้งงวดนี้ก็จะเป็น 16 งวดดังนั้นก็มีทั้ง 9 ทั้ง 0 ทั้ง 1 ทั้ง 4 นะเด้งบนเด้งล่างเด้งดึงเด้งดึงนะคะ <laughs> วันนี้มาทักทายกับเพื่อนๆหลังจากไปรับลมหนาวมาไปรับได้ไม่กี่วัน เพราะว่าเราต้องไปแล้วก็ ต้องรีบกลับมาดูน้องนะน้องหมาเสร็จแล้วสักพักหนึ่งแล้วค่อยไปใหม่ <laughs> เพราะว่า 6 ตัวนะตาจ้องมันเลยนะคะเขม็งเลยนะคะเหมือนมีความผิดอย่างรุนแรงนะคะ เธอทิ้งฉันอะไรอย่างนี้วันนี้เรามาพบกัน ที่สูตร 3 ตัวบนเก่านะงวดที่แล้วเนี่ยมี 990 เนาะออก 990 และ 14 โดยสูตรนี้เราใช้หลักร้อยคูณ7บวกหลัก10บนคูณ2บวกหลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่างคูณ9บวกหลักหน่วยล่างเท่ากับ x บวก1บวก2บวก3บวก1บวก1บวก1นะอุณหภูมิก็เริ่มลดลงนะภายในกรุงเทพแต่ว่าไม่หนาว แต่ว่าต่างจังหวัดนี่หนาวไปมาแล้วทีนี้เรามาดูแนวทางในการวิเคราะห์สำหรับสูตรนี้เราใช้หลักร้อยคูณ7ใช่ไหม9 7 63พักไว้งวดต่อไปนะวันที่1ธันวาคม66นะคะ9 7 63บวกหลัก10บนคูณ2 2 9 18บวกกับหลักหน่วยบนเลข0อันนี้ดิฉันจะไปข้างหน้าเลยนะเพราะว่าอดีตนี้เราคำนวณไปที่งวดที่แล้วถ้าใครอยากประสงค์ที่จะย้อนดูสถิติของงวดที่ผ่านมาก็ไปดูคลิปวิดีโอของงวดเก่าเนาะ บวกกับหลัก10ล่างคูณ9 1คูณ9ได้9บวกหลักหน่วยล่างเลข4นะ3เอาแค่หลักหน่วยลงก่อนรวมกัน3บวก8เป็น11 11บวก9ได้20 20บวก4ได้24ใส่4 4บวก1ได้5 5บวก2ได้7 7บวก3ได้10ใส่0เดินหน้าไป1 2 3ดังนี้ดิฉันขออนุญาตทบทวนนะคะ หลักร้อยคูณ9 9 7 63บวกหลัก10บนคูณ2 2 9 18บวกตำแหน่งหลักหน่วยบนเลข0บวกตำแหน่งหลัก10ล่างคูณ9 1คูณ9ได้9บวกหลักหน่วยล่างเลข4 3บวก8เป็น11 11บวก9ได้20บวก4ได้24ดังนั้นใส่4ตัวแรก4บวก1ได้5 5บวก2ได้7 7บวกกับ3เป็น10ใส่0เดินหน้าไป1 2 3อันนี้คือผลลัพธ์สมการสูตรครบ3ตัวบนเก่าระยะยาวนะซึ่งเป็นระยะยาวรวมทั้งงวดนี้ก็16งวดติดซึ่งในงวดที่ผ่านมาเราได้ย้อนสถิติให้รับชมเรียบร้อยแล้วดังนั้นงวดนี้ใครจะเอาเป็นทั้งสองฝากฝั่งใครจะเอาเป็นฝากฝั่งเดียวอันนี้ก็สุดแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านนะคะ ตรงนี้แถบสีน้ำเงินนะก็คือสมการของสูตรฝากความคิดถึงถึงเพื่อนๆทุกคนด้วยนะไม่ได้หมายความว่าจะลืมกันนะคะ บังเอิญก็เพิ่งมาปุ๊บก็มาอัดคลิปให้ดังนั้นก็ขอขอบพระคุณมากที่ยังคงติดตามสำหรับใครที่ติดตามนะคะ ผ่านเจอผ่านร้อนผ่านหนาวปีนี้ปี66 6เขมรตีลังกาเขาว่างั้นนะปีหน้าปี67นะคะจะเป็นอย่างไรไม่รู้นะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคน พบเจอแต่สิ่งดีๆเรื่องราวดีๆนะ แน่นอน หลายท่านทำงานบริษัทนะคะสิ้นปีก็คงจะได้โบนัสโบนอยกับเขานะคะโบนัสหรือโบนอยคะอาจารย์ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะดังนั้นนะ ใช้จ่ายอย่างมีสติด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปอื่นที่เข้านะรู้สึกว่าจะมีสูตรเด่นนะเพื่อนๆสูตรเด่นที่เป็นสูตรเก่าของเก่านะที่ใช้ของงวดก่อนหน้านู้นนะที่เป็นเด่น2ตัวได้เด่น9กับ0มาบนพอดีเลย990นะเดี๋ยวดิฉันจะเอามาลงให้รับทราบแต่ว่าเราจะไปกันทีละสูตรในสูตรที่คอมพิวเตอร์ก่อนนะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ